จิ้นกับใครบ้าง
อยากให้จิ้นใครคะ โอเค พี่ไม้กับกัปตันค่ะ
โอ้ ใครจิ้นใครไม่รู้อ่ะ ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆให้ได้ร่วมสนุกกันแต่ว่าเราขอเปิดตัว ผู้ชายบ้างดีกว่าอ่ะขอเสียงตบมือให้กัปตันเทคนิวชาร์จหนึ่ง อ่ะโอเคโอเคมา ที่ว่ากรี๊ดไปเมื่อกี้เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนกรี๊ดได้มากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับมาร่วมเล่นเกมกับทั้ง เมียมหาประชา Love Sick นะคะอ่ะเกมแรกกันเลยดีกว่า อ่ะขอเสียงตบมือให้พายอาและกัปตันค่ะ อ่ะ และพี่จะให้ กัปตันลงไปเลือกแฟนคลับขึ้นมาเล่นเกมค่ะ อ๋ออ๋อ มาแล้ว เดี๋ยว ขึ้นขึ้นมาได้เลยค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ตื่นยังคะ ตื่นแล้วนะอ่ะโอเคมาและกติกาเกมนี้ค่ะเดี๋ยวให้พายอาเป็นคนบอกเลยค่ะ
ก็เกมนี้นะคะพายจะเลือกฉากในซีรีส์ขึ้นมาหนึ่งฉากที่ทุกคนคิดว่าฟินที่สุดค่ะ เอาฉากไหนดี เอาฉากไหนดี
จากไหนจากไหน จากไหน
ก็
โอเค
เอาฉากปุณขอโน่แต่งงานค่ะ
ฉากที่รูปในฉากนี้ถูกแชร์ไปกระหึ่มโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ อ่า ยังยังอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะไปอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหล มาทำไม ไป ต่อผิดคิวเหรอ อ่ะ ขอโทษขอโทษน้องมันร้อนเงินมันหาเงินอยู่อ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงดีกว่าชื่ออะไรคะ ขอบคุณค่ะ เอาใหม่ชื่ออะไรคะ โอ้ชื่อยาวจัง ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนซ์ครับ
ชื่อเบนอ่ะเดี๋ยวเราจะให้เบนนะคะได้ดูฉากตัวอย่างนะคะจากไพอาและกัปตันนะคะแล้วจำให้ดีเบนจะต้องเล่นเหมือนทุกอย่าง อ่ะไพอาพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
แต่งงานกับยูนะ
อ่ะ คิดว่าไม่ยากเนาะ ขอเสียงอ่ะขอเสียงตบมือให้ว่าที่เจ้าบ่าวของเราด้วยน้องเบนค่ะ
ไหวไหมครับไหวไหมครับ
หรือว่าเดี๋ยว